นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว
สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ แน่เด็กๆได้เต้นตามคลิปวิดีโอเมื่อกี้หรือเปล่าได้ขยับกายไหมคะวันนี้เราจะเรียนหน่วยขยับกายสบายชีวี ค่ะถ้าเด็กๆได้ลองขยับกายแล้วเรามาเข้าเนื้อหาของเราเลยนะคะ เนื้อหาของเราในวันนี้ก็คือหน่วยขยับกายสบายชีวี ค่ะกิจกรรมวันนี้ก็คือเต้นเต้นเต้นค่ะ ให้เด็กๆสนทนาจากภาพแล้วลองทำท่าเต้นตามภาพ แล้วให้เด็กๆเลือกภาพที่เด็กๆชอบที่สุดท่าเต้นท่าไหนที่เด็กๆชอบที่สุดนะคะมาเรามาลองเต้นกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เด็กๆได้เต้นกันแล้วค่ะให้เด็กๆเลือกภาพที่เด็กๆชอบที่สุดนะคะท่าเต้นที่เด็กๆชอบที่สุดเด็กๆชอบท่าไหนกันคะบางคนอาจจะชอบทั้งสองภาพนะคะค่ะถ้าเด็กๆชอบภาพไหนให้ระบายภาพนั้นเลยค่ะ โดยแทนผมเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลนะคะส่วนชุดระบายตามจินตนาการให้สวยงามได้เลยค่ะวันนี้เราจะมาเรียนกิจกรรมที่สองของหน่วยขยับกายสบายชีวี กิจกรรมที่สองของเราก็คือออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงมาเด็กๆมาลองทำท่าตามดังในภาพเลยนะคะอ่าให้เด็กๆกางแขนออกเลยค่ะ อ่าหลังจากกางแขนออกแล้วให้เด็กๆชูมือขึ้นสูงๆนะคะให้สุดแขนเลยค่ะหลังจากนั้นก็บิดตัวไปมาอันหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากเด็กๆทำท่าประกอบแล้วต่อไปให้เด็กๆระบายสีได้เลยค่ะโดยแทนผมของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายเป็น สีดำหรือสีน้ำตาล ส่วนชุดระบายตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆได้ทำใบงานกิจกรรมออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูวานให้ผู้ปกครองช่วยสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปตรงนี้ เพื่อให้เด็กๆได้ฟังเพลงเสริมแสนสนุกชื่อเพลงเคลื่อนไหวนับเลขนะคะ ค่ะสำหรับงานของเราในวันนี้นะคะจะมีสองหน้านะคะเด็กๆในหน่วยขยับกายสบายชีวีกิจกรรมแรกของเราในวันนี้ก็คือกิจกรรมทำท่าทางเดียวกัน ให้เด็กๆดูในภาพได้เลยนะคะในภาพสั่งให้เด็กๆดู เด็กที่ทำท่าทางเหมือนกันและลากเส้นไปหากันถูกไหมคะเด็กๆเห็นแล้วยังคะว่าเด็กคนไหนที่ทำท่าทางเหมือนกันถ้าเด็กๆเห็นแล้วให้เด็กๆใช้ดินสอหรือสีเทียนลากเส้นไปหากันได้เลยค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็คือกิจกรรมเครื่องเล่นแสนสนุกค่ะคำสั่งให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะโดยใช้สีเทียนลากตามหลังจากนั้นให้ระบายสีให้สวยงามใช่ไหมคะค่ะเด็กๆเห็นเส้นรอยปะไหมคะว่าเส้นรอยปะอยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย ถ้าเด็กคนไหนที่เห็นแล้วให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะเลยนะคะหลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีภาพเครื่องเล่นสนามของเราให้สวยงามได้เลยค่ะสรุปสุดท้ายท้ายคลิปของเราในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเด็กๆทำงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมอัปเดตผลงานของเด็กๆให้คุณครูดูเหมือนเดิมนะคะวันนี้คุณครูขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ